เอาอย่าง นี่อันนี้รถไถเฮ็ดหยังมันอันนี้
ปกติเป็นรถไถเดินตาม
รถไถเดินตามขึ้นครับนี่ แล้วอันนี้เขาให้เฮ็ดหยัง
ก็ เราซื้อจากรถไถเดินตามเราก็มาแปลง แปลงนี่คือเห็นไหมในตัวปั่น
อันนี้ปั่นอย่างปั่นอย่าง
ปั่นในข้านนานี่แหละข้านหน้าบ้านเฮาเนี่ยนะปก้ติมันอยู่นี่
โอ ให้มันหมุนต๊อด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 
ปกติไถนู่นไถอยู่นู่นนะแม่
โอ้อันนี้ไถ
เออนี่ไถเนี่ย
อันนี้ก็ประกอบอยู่นี่บ่
เออก็ถอดตัวนี้ออกก็ใส่ตัวนี้
โอ
ปก้ติ11แรงเห็นเขาทำอยู่
อยุธยา
สี่ผานก็เลยใส่สี่ผาน แต่จริงๆเครื่องมันเล็กอยู่ต้อง50 55ไอ้นี่นะ
อันนี้เฮ็ดให้เขาบ่นี่
ของเราเอง ทำเองทำใช้งานเอง
ปั่นดินพร้อมไถไป
อันนี้ก็เรียกค่าปั่น จอบหมุนอ่ะ
ขายเท่าไรนี่ถ้าเขาคนมาซื้อนี่
คนที่เขาทำขายอ่ะ เห็นเขาทำแต่เขาไม่ทำแน่นหนาอย่างนี้ ของไอ้สิงโตทองอ่ะเขาขายอยู่ 28,000
โอ้ยบ่ขาย
แต่ว่าของเราไม่ได้เหล็กหนากว่าสีส้มด้วย
50,000จะไป50,000นะสนใจ50,000ติดต่อเดี๋ยวจะเอาเปอร์เซ็นต์ 10% บ่ต้องเฮ็ดให้มันเมื่อย โอ้เครื่องมือมาดูเครื่องมือ ท่านผู้ชมมาดูเครื่องมือช่างนี่ นี่เขาจะวางเป็นระเบียบ
ไม่เป็นระเบียบเราจับอย่างนี้นะเพราะ
นี่เครื่องกลึงเครื่องเจาะดอกสว่านมีดคว้านต่างๆนี่ในวิชาพวกนี้ผมสอนได้
สมัยเราเรียนนะไม่มีนะมีดอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยมีดอย่างนี้นะจับใส่อย่างเดียวเลย มาดูมีดดิดูมีดดิ
เครื่องกลึงกับเครื่องกลึงที่สอนในวิทยาลัยนั่นแหละแต่ว่า เวลาเขาใช้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นมีดแบบอินเสิร์ตแล้วนี่ท่านผู้ชมนี่
เนี่ย กลึงกรอบกลึงเกลียวเนี่ยก็นั่นเลย
เขาเรียกว่ามีดเล็บหรือคาร์ไบทิป มีขายในท้องตลาดแต่ว่ามันราคาค่อนข้างจะสูงจักหน่อยนี่มีเครื่อง
แต่
มีลิง อันนี้ซื้อจักแสนนี่
อ๋อนี่ซื้อมือสอง
เท่าไหร่นี่นะ
ซื้อมือสองอยู่ประมาณ120,000 ตอนนั้นนะมือสอง
120,000 มันใช้ได้ดีอยู่
ได้ดีอยู่ว่าไง
เอาไว้ควานข้อเวียงบ่หรือซื้อสู้
ควานใน ควานก็ควานเจาะก็เจาะกัดก็กัดมันหลอกไม่เล่นอยู่ในนี้หมดควานนอกควานใน
อยู่ในนี้ เฉพาะเครื่องกลึงเครื่องเหล่านี้แหละมดไปในบ่ต่ำกว่า 400,000 500,000 ท่านผู้ชมบ่นับค่าเรื่องหาดอันนี้อีก แต่ว่ามันเป็นตาตบขมับเท่าแก่ขนาดมาเบิ่งท่านผู้ชมผมเห็นในเฟซแล้วผมอยากหัวเนี่ย มาเบิ่งมาเบิ่งท่านผู้ชมเห็นแล้วจะหัวเราะ
อยู่คนเดียวเราอยู่คนเดียว
นี่
เนี่ย
ทำบ้านมาเพื่อเก็บข้าว มันคือเห็นอย่างอลังการแท้วะ ว่าเราแปลก
เครื่องมือเก็บอยู่นี่สร้างเองอยู่นี่
แล้วไอ้อยู่กรุงเทพเนี่ยมีโรงกลึงคือกันเหรอวะ
กรุงเทพไม่มีไม่มีไม่มี
สร้างคฤหาสน์มาเก็บข้าวเปลือกพี่น้องเอ้ยคนรวย
ฮัลโหล
อันนี้คือการเรียนของช่างกลโรงงาน เสี่ยวกัน เพราะฉะนั้นนะถ้าใครอยากจะได้ความรู้นี่มาเรียนโดยตรงเนี่ย บ่ต้องเข้าวิทยาลัย นี่มาฝึกกันกับช่างประสบนี่ เจ้าของเพิ่นนี่รับรองเลย นาก็เป็นของเจ้าของ ขายเมื่อนี้กินก็บ่หมด
มาก
แล้วก็เครื่องของต่างๆอีกมากมาย ไปดูข้างนอกครับ